ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปหวยรัฐบาลกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เมื่อคืนนะลงลาวพัฒนาไปให้นะครับ เน้นล่างเหมือนว่า แต่มันไปออกบนเด้อลาวพัฒนานะครับมันออก64มั้งนะ <coughs> ออก64บนนะครับ แต่ว่าผมเน้นล่างไอตัวเด่นนะครับ4 5 9 กับ3กับ8นี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างก็คือผมก็อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ3กับ8มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ถ้าเอา3มาจับ4 6 4 7 4 8นี่ก็น่าจะได้บนได้ล่าง <coughs> แต่ว่ากระสร้างมันผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้มาคุยเฉยๆมาพูดถึงหวยรัฐบาลนะครับ จริงผมได้สรุปไปแล้วละอันนี้นะครับ สรุปบ้านเจ้าที่คือลายแท้เพิ่นว่า เป็นชุดโครงสร้างนะครับ แคปหน้าจอด่วนนะครับ แคปหน้าจอด่วน ชุดโครงสร้างนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเลขไม่น่าจะหลุดจากชุดนี้เท่าไหร่ ก็คือผมตัดมาจากไอ้ชุดนี้แหละ <coughs> ตัดมาจากไอ้ชุดโครงสร้างนะครับ เนี่ยเลขน่าจะอยู่ตัดให้มันน้อยตัวก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะตัด น่าจะอยู่ประมาณนี้ตัวเลขนะครับ ตัดให้เหลือน้อยตัวน้อยตัวแล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ ผมก็ดึงมาจากชุดโครงสร้างนะ อันนี้เป็นชุดโครงสร้างเด้อทีนี้มาว่ากันถึงสองตัวบนก่อนนะ อันนี้สองตัวบนชุดเต็มแคปหน้าจอ อันนี้เป็นชุดเป็นตัวเลขหลักนะครับ ตัวเลขหลักที่เราใช้กันอยู่นะครับงวดที่แล้วก็ <coughs> มีบางท่านได้จากชุดนี้ละชุดหลักนะ แต่ผมไม่ได้จับให้ทุกตัวนะครับ ถ้าจับทุกตัวมันเยอะ วันนี้นะครับ0กับ5 2 3 4ถ้า6กับ1ไม่มา8มาด่วนเลยนะครับ ถ้า6กับ1ไม่มา8มาด่วนนะ อันนี้10บนหน่วยบนนะครับ จะไปเร็วนิดนึงเนอะอันนี้ก็คือตัวเลขที่จับให้นะครับ แคปหน้าจอว่ามันจะมีไหม บางทีการตัดเลขผมอาจจะตัดผิดเพราะว่าผมยกตัวเลขไปไว้อีกแผ่นหนึ่งแล้ว แต่อันนี้เป็นจับตั้งแต่เริ่มทำคลิปยันวันสุดท้ายก็เป็นเลขตัวเดิมนะครับ <coughs> อยู่ที่ว่าจะเน้นตัวไหนเนาะโอเคแคปแล้วเนาะสองตัวบนเด้ออันนี้เป็นสองตัวบนนะครับ แล้วก็เป็นสามตัวบน อันนี้เป็นชุด3ตัวบนนะครับ3ตัวบน110หน่วยนะ อันนี้แต้ม3ตัว6 7 8 9 0 1นะครับ3ตัวบนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลายตัวพอสมควร1 2 3 1 2 3 4 4 3 12นะครับบางทีผมอาจจะตัดเลขผิด นะแต่อันนี้มันเยอะไปก็ตัดให้มันน้อยตัวกว่านี้นะครับ โอเคนะ2ตัวบน3ตัวบนดูไปแล้วเนาะชุดเต็มนะครับ2ตัวล่าง นะอันนี้เป็น2ตัวล่างตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้าย ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นะ ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วเอาเฉพาะไอ้ จับคู่ที่มาลงให้แบบตรงๆตรงๆตรงๆมันก็แต่ชุด คือ หวยทุกท่านทุกอาจารย์นะครับก็คือ บทสรุปแค่นั้นแหละนะครับ วันที่สรุป นะคุณจะลงไปกี่คลิปกี่ สูตรก็แล้วแต่แต่วันสรุปบทสรุปนะครับว่าสรุปให้ FC ตัวไหนนะครับ แค่นั้นเองไอ้สูตรเนี่ยลง8สูตร9สูตรมันไม่เข้าสักสูตรให้มันรู้ไปดิไอ้สูตรมันเข้าอยู่แล้วแหละสูตรนะ มีบางท่านบอกว่า ลงคลิปไม่รู้เรื่อง ขนาดลงแบบนี้ยังมีคนติดตามเป็นแสนมันว่าเขาก็น่าจะมีดีของเขาอยู่มั้งถึงมีคนติดตามนะครับ ไอ้ไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้ดิผมไม่รู้อธิบายยังไงนะโอเคนะครับ96 91 92อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับมาทีนี้มาดูชุด สรุปนะครับ ผมดึงทุกอย่างไว้ไว้ใบเดียวกันแล้ว ตัวเลขที่ ทุกท่านจะต้องนำไปซื้อวันนี้นะครับก็คือชุดนี้ นะเดี๋ยวผมจะลดหน้าจอนิดนึง อันนี้เป็นเลขบน นะเลขบนก็ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็ไปขยายดูเอาเองเด้อ110หน่วยนะครับ เป็น110หน่วยตามนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้จับทุกตัวนะครับถ้าเกิดจับทุกตัวมันก็จะเยอะไปนะ อันนี้เป็นแต้มนะครับแต้มรวม3ตัวบนอาจจะตัวเลขนิดนึง6 7 8 9 0 1คือแต้มรวม3ตัวบน นะดูซิแต้มจะเข้าไหมอันนี้แต้ม2ตัว บนนะครับ0 1 2 6 8 9งั้นเลขบนเน้น2 8 3 8 3 5 4 5นะครับ ถ้าจะเล่น2ตัว นะครับ หรือว่าซื้อลอตเตอรี่นะครับ อย่าถามผมอีกนะว่าให้เน้น อย่าถามอีกนะว่าเน้นตัวไหน ก็คือตัดแล้วนะครับจากเลข หลายๆชุด ก็ให้เหลือแค่28 38 35 45แค่นี้นะครับ แต่ไอ้28เลข3ตัวผมไม่ได้จับนะ ไม่รู้มาไม่มาไม่รู้ นะครับ เลขล่างนะครับ2ตัวล่าง เลขล่างนี่6ชุดนะครับ2ตัวล่าง6ชุด91 92 41 42แล้วก็64 62นะ ตัวเลขผมลงวันแรกยังไงวันสุดท้ายก็ประมาณนั้นแล้วก็ตัดให้มันน้อยลงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เอาตัวไหนมาเพิ่มเติมมากมายนะ แต้ม ไม่รู้ผมให้ดูยังแต้ม2ตัวบน แต้ม2ตัวบนนี่เดินยาวกว่านี้นะครับมันจะเดินยาวกว่านี้ แต้ม2แต้ม8จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต้ม ก็เดินดีนะ ดูที่ว่าแต้ม มันจะมาไหมวันนี้ก็คือแต้ม2ตัวบนก็คือ0 1 2 6 8 9นะครับ0 1 2 6 8 9 0 1 8 9นะผมจับมาแค่นี้ นะครับแต่จริงๆมัน0 1 2 6 8 9นะแต้ม 2ตัวนะครับแต่แต้ม3ตัวก็6 7 8 9 0 1นะ ดูแต้มจะมาไหมหลักร้อยมาไหมหลักสิบมาไหมหลักหน่วยมาไหม อันนี้ก็คือสูตรหลักนะครับ อันนี้เป็น2ตัวล่างนะโอเคนะครับ หวังว่า วันนี้นะครับ เราจะมา ไม่2ตัวบนก็2ตัวล่างหรือ2ตัวบน2ตัวล่างตรงๆกันนะครับ หรือ3ตัวอาจจะแตก ไม่มีใครรู้นะครับวันนี้ แนวทางนะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้มาให้กำลังใจ นะครับ วันขึ้น วันลงสนามจริงนะครับวันลงสนามจริง โค้ชก็ต้องมานะครับให้กำลังใจทุกท่านนะครับ โอเค เดี๋ยว จะถูกไม่ถูก แล้วสูตรไหนมันจะเข้าไม่เข้าเราจะมาคุยกัน หลังจากหวยออก นะครับ3 โมงครึ่งนะ3 โมงครึ่งกว่าๆก็รู้เรื่องนะครับ ดูที่ จะเอาไปชนกับหวยซองละ300,000ก็มีนะไม่รู้ โอ้ถ้าให้ผมซื้อ300,000ผมเงิน300,000ผมไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ